วันที่ เก้า มิถุนายนนะก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันดีของนักร้องหนุ่มขวัญใจพี่พี FC ค่ะ นั่นก็คือน้องนุกธนดลนั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนะคะได้ถือฤกษ์งามยามดีจ้า ประกาศเรื่องที่น่ายินดีให้แฟนคลับนะคะ ทราบนะทุกคนค่ะว่าณตอนนี้เนี่ยได้เป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็ยังซื้อบ้านหลังแรกในเมืองกรุงของตัวเองซะด้วย เออนะคะ โดยน้องนุกค่ะ ได้โพสต์รูปนะคะที่เซ็นสัญญานะคะการเป็นพรีเซนเตอร์กับทางแบรนด์ และภาพบ้านหลังใหญ่ ๆ สวย ๆ นะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นค่ะว่า วันที่ เก้า เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ถือเป็นวันที่ดีสำหรับนุกมากครับ และนุกมีสองเรื่องที่น่ายินดีที่อยากจะบอกครับ เรื่องแรก นุกขอขอบคุณพรีเซนเตอร์ตัวแรกของนุกในนาม ที เอ็น ดี Rich ที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตจากแบรนด์โคมคอฟฟี่ เป็นสิ่งที่นุกเคยฝันไว้ว่าสักวันหนึ่ง อยากจะมีรูปตัวเองกับผลิตภัณฑ์สักชิ้น ติดอยู่หน้าร้านค้า ซึ่งวันนี้ความฝันของนุกกำลังจะมีให้เห็นแล้วนะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับอ่ะเรื่องแรกไปแล้วมาถึงเรื่องที่สองก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะทุกคนค่ะน้องบอกว่าบ้านหลังแรกจากเด็กบ้านๆในเมืองกรุง ขอบคุณความมุ่งมั่น มุ่งมานะของตัวเอง ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตแก่ลูกคนนี้ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่เอ็นดูในตัวนุกนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ และที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับที่คอย support ผลักดันติดตามเป็นเกราะป้องกัน และเป็นทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างให้นุก ทุกๆ องค์ประกอบจึงทำให้มีบ้านหลังนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยคือผู้จัดการทั้งสองคนของนุกนะคะ ก็มีพี่โหน่งธนกฤษแล้วก็มีคุณนุกนะคะปทุมวดีนะคะ ขอบคุณที่ดูแลน้องชายคนนี้เป็นอย่างดีครับ ตั้งเป้าหมายไว้ขอเวลา สาม ปี จะส่งบ้านหลังนี้ให้หมด ช่วยเป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะครับนะเราก็มีแฮชแท็กค่ะ ขอบคุณจากใจครับแฮชแท็กนุกธนดลแฮชแท็กบริษัท ที เอ็น ดี Rich แล้วก็ที่สำคัญมีแฮชแท็กบ้านคุณดลเออน่ารักนะ บ้านคุณดลมีชื่อแล้วนะคะทุกคนค่ะเออแฟนๆก็เข้าไปแบบคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ รวมไปถึง เพื่อนซี้คนนี้นะคะ คู่ buddy คู่ support คู่เฟื่อนคู่ทุกๆ สิ่งทุกๆอย่างนั่นคือ น้องปายปายโอริโอนั่นเอง น้องปายค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เมื่อประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะทุกคนค่ะบอกว่ายินดีด้วยครับเพื่อน ขอให้ทำให้ได้ตามความฝัน ฉลองฉลอง เออ อุ๊ย เดี๋ยวคลิปหน้าต้องได้เห็นแล้วหรือเปล่าแม่ เขาไปขึ้นบ้านใหม่ เขาไปทำบงทำบุญอะไรกันใช่ไหม เออที่สำคัญก็ต้องมีฉลองฉลองเลยเขาต้องคุยงานกันที่บ้านหลังนี้แหละใช่ปะ <laughs> เพราะสี่ปีรักนะตะวันก็ก็ยางยางก็ใกล้จะถึงแล้วด้วยเออบ้านสวยไหมแม่
บ้านสวยมากคุณผู้ชม
เอาจริงคือบ้านก็คือดีงามมากอ่ะดูนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเออความขยันใช่ไหมแม่ไม่เคยทรยศใครรวมไปถึงน้องก็ได้โอกาสดีๆแล้วน้องก็คว้าเอาไว้ขอเพียงแค่มีโอกาสมาเท่านั้นแหละเชื่อว่าน้องนุกก็คือจะสามารถทำได้อย่างดีแน่นอนนะคะทุกคนค่ะมีพี่ๆหลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์เนาะให้กำลังใจแบบพลังภาคภูมิใจอะไรใดๆเยอะแยะเลยรวมไปถึงคุณบูมด้วย <laughs> คุณบูมเขาบอกว่าเร็วบ้าเขาบอกว่ายินดีด้วยนะเพื่อนว่าแต่มึงอยู่หมู่บ้านไหนทำไมเหมือนหมู่บ้านกูจังวะ <laughs> ใช่ไหมอันดีไม่ดีก็คือเฮ้ยยังไงตรงข้ามกันหรือเปล่าหรืออะไรใดๆเออตลกมากอ่ะนี่นี่นี่ <laughs> แล้วแล้วคุณบูมเขาลงใน Facebook ของเขานะแล้วเขาก็เขียน เขียนแคปชั่นว่ากูจะบ้าเออนี่นี่นี่ ใช่ไหมต้องใช่ไหมแม่อะดู สนุกแน่นอนทุกคนค่ะเออ เอ็นดูนะคะทุกคนค่ะก็ขอให้บ้านหลังนี้แบบอยู่เย็นเป็นสุขแล้วกันทุกคนเฮงเฮงปังปังมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาที่สำคัญบ้านหลังนี้คือบ้านหลังที่สามของน้องแล้วนะแม่คือก่อนหน้านี้น้องมีสองหลังแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นหลังแรกที่เมืองกรุงเอออุ๊ยวันไหนทำงานเหนื่อยๆแวะไปได้บ้างไหมนะ <laughs> เขาจะไล่เหรอพี่เตยยังไงดี
อ่า
<laughs> เนาะๆก็อย่างที่บอกไปแบบข้อคือภูมิใจแหละ
ครับ
อันนี้บอกตรงๆเลยตอนนี้เราก็ได้เห็นในส่วนของบ้านแล้วอันนี้ก็เหลือในส่วนของพรีเซนเตอร์ที่เขาจะต้องมีแบบการติดแบบหน้าลงหน้าร้านอะไรใดๆจะได้เห็นตัวเองแบบตัวใหญ่ๆแล้วแม่ได้เห็นตัวเองในสินค้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยจริงๆก็เชื่อว่าเดี๋ยวโอกาสอ่ะมันจะเข้ามาอีกเรื่อยๆเพราะน้องก็ถูกค้นพบขึ้นเรื่อยๆปีทองจริงๆนะเอาจริงทุกคนค่ะแต่กลับมาที่เราปีอะไรแม่
ของเราก็ปีทองอ่า มังกรทองปีนี้
มังกรทองอ๋อเออนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันเนาะก็เห็นชีวิตน้อง happy แบบนี้พวกเราก็ happy ด้วยจริงๆอย่างที่บอกกันไปนะคะความกตัญญูอะไรใดๆนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วคือดีงามอยู่แล้วสิ่งดีๆก็เลยส่งเสริมให้น้องเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เออเอาละปีนี้ต้องมีบ้านเพิ่มอีกสักหลังแล้วเรา เราเหรอวิลาเอ็นดูมากอ่ะน้องนุกเก่งนะถ้าน้องตั้งเป้าว่าจะแบบโหสามปีอ่ะจะปิดบ้านให้หมดอ่ะ
อ่า ครับ
พวกเราก็คือเออเออสามสิบมีมีศูนย์เพิ่มมาอีกนิดนึงขออนุญาตเกาะบารมีน้องด้วยนิดนึงเนาะเผื่อแบบจะลดหลั่นกันไปได้บ้างอ่ะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องตั้งใจประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
Okay.